สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใจพาพี่น้องมาอัปเดตแปลงเตรียมเกษียณนะคะ อันนี้เป็นแปลงแรกนะคะ ใจก็เตรียมแปลงเกษียณไว้ประมาณ2แปลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงที่2นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะพี่น้อง นะคะเนื้อที่ประมาณ3งานกว่าค่ะพี่น้องเกือบเกือบไร่นะคะ อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะ ใจก็ปลูก หลากหลายค่ะพี่น้องแต่ว่า จะบ่ปลูก อย่างละหลายต้นนะคะ พี่น้องก็ผสมกันค่ะ ถัดมาเป็นเชอร์รี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เชอร์รี่กำลังเป็นหน่วยนะคะ ค่ะพี่น้องมาอัปเดตนะคะก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ก็บ่ทันได้เป็นหน่วยเป็นแค่ดอกนะคะ หน่วยก็เป็นหน่วยน้อยๆอันนี้เป็นเชอร์รี่ค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ดกอยู่นะคะ พอดีก็ มีญาติมีเด็กน้อยเขามาเก็บนะคะ อันนี้ก็อยู่ตรงหน้าสวนเลยค่ะ พาพี่น้องมาอัปเดตสวนนะคะ มาเตรียมเกษียณไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องค่ะอันนี้ก็ถ่าย บนยอดให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะ แบ่งปันกันนะคะ ถ้าผู้ใดที่ยังเฮ็ดงานประจำอยู่นะคะ ก็ใจก็เชิญชวนให้มาเตรียมวางแผนที่จะเกษียณ จากงานนะคะ เพราะว่า ในอนาคตเราอายุหลายขึ้น จั่งใดก็ต้องได้ออกจากงานนะคะ พี่น้องนะคะ ก่อนจะออกก็ต้องมีการวางแผนจักหน่อยนะคะ เพื่อเราจะ ได้มีช่องทาง นะคะ ช่องทางในการทำมาหากินนะคะ พี่น้อง ในการหารายได้สร้างรายได้นะคะ เบิ่งเชอรี่แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบักม่วงนะคะ บักม่วงคลิปที่แล้วบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้องแต่ว่า คลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าหน่วยจะแบบ ค่อนข้างที่สิใหญ่หลายกว่าเก่าหลายเติบนะคะ แล้วก็ดกนำค่ะพี่น้อง นะคะ คลิปที่แล้วก็ เห็นบ่ค่อยชัดเจนปานใด นะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นแปลงในหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง ก็จะมีอีกแปลงหนึ่งซึ่งจะอยู่หน้านะคะ พี่น้องนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าการออกแบบ แปลงเตรียมเกษียณของใจนี่ใจออกแบบแบบใดนะคะ อันนี้เป็นบักม่วงมะม่วงมันค่ะพี่น้อง นะคะ ก็เคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็ บ่ทันได้ดกปานใด นะคะ อันนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็ ดกจักหน่อยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง ก็พี่น้องที่อยู่แถวนี้ ก็สามารถ มาเอาไปกินได้นะคะบ่ได้แพงนะคะ เอาไปกินได้ค่ะ ก็บ่มีการขายค่ะพี่น้องนะคะเราก็แบ่งปันกันนะคะ ก็ จะมีเสียงไก่เสียง หมาหน่อยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่มะม่วงหาวมะนาวโฮออกหน่วยนะคะพี่น้องนะคะ เป็นปีแรกเลย นะคะ เพิ่งจะเริ่มออกค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ใจจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับกระเจี๊ยบแดงค่ะพี่น้อง กระเจี๊ยบแดงนะคะก่อนหน้านี้ใจจะปลูกกระเจี๊ยบแดง เป็นแถวเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะ บัดนี้พอตาเฮาเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า เม็ดที่หล่นลงพื้นนะคะพี่น้อง ก็จะเกิดเองโดยธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ก็จะใหญ่เร็วนะคะ สวยงามเพราะว่า ก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะพี่น้องนะคะ ไหลลงมามันก็ จะงามนะคะ โดยที่ไม่ได้ดูแล มาแบ่งปันพี่น้องกระเจี๊ยบแดงนะคะ เกิดเองนะคะ เพราะว่าเราเก็บผลผลิตแล้วเม็ดเพิ่นก็ เกิดเองโดยธรรมชาติ ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นป่ากระเจียวค่ะพี่น้อง นะคะก็เกิดเอง ก็เป็น ธรรมชาติของพืชนะคะพี่น้องนะคะ เก็บผลผลิตแล้วเม็ดหล่นพื้นเพิ่นก็สามารถเกิดเองได้นะคะ โดยที่เราก็บ่ต้องไปดูแลหยัง นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง มะม่วงพันธุ์มะม่วงมันคือกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้นะคะ ผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง กำลังงามเลยนะคะต้นนี้ใจซื้อมาประมาณ10 บาทนะคะ ซื้อมาปลูก บางคนเพิ่นก็ บอกว่าผักขี้เหล็กอย่ามาปลูกไว้ในบ้าน นะคะ ให้เอาไปปลูกไว้นา แต่ว่าก็ แล้วแต่คนนะคะ พี่น้องสำหรับใจก็ อันใดที่กินได้ใจก็ ปลูกผสมกันนะคะ บ่ได้คิดว่าอันนี้มันต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ กินดอกกินยอดนะคะ ก็สามารถที่ ตัดได้นะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งโป่งนะคะ เป็นการแบ่งปันค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่ก็กำลังงามค่ะพี่น้อง ตะไคร้กำลังงาม ก็เบิ่งไปนำกันนะคะพี่น้อง แล้วก็เตรียมเกษียณไปนำกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็แบ่งปันพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งการเปลี่ยนแปลงของสวนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ ไปนำกันเรื่อยๆ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ